มีออร่า เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวขวัญใจของใครหลายๆคนเลยสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ คุณแม่คนสวยของน้องปีใหม่ ที่ตอนนี้แม้ว่าจะอยู่ในสถานะโสดสนิท แต่ความฮอตก็ไม่มีแผ่วเลย อย่างล่าสุดเธอก็ได้บินลัดฟ้าไปร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์ที่ปูซานเกาหลีใต้ พร้อมกับเพื่อนดาราในวงการบันเทิง ซึ่งงานนี้แอฟทักษอรก็เสิร์ฟความออร่าแบบไม่มีพัก ปล่อยลุคสวยลงในอินสตาแกรมแบบรัวๆ อย่างภาพที่ได้มีการอัปเดตเมื่อไม่นานมานี้ เป็นภาพของสาวแอฟในชุดเดรสยาวขาวดำ สุดออร่า ปล่อยผมสวยมีเสน่ห์ ทำเอาแฟนคลับเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่น ว่าแล้วเราไปชมภาพพร้อมๆกันได้เลยจ้า